สาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ท่านขึ้นมาได้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอดติดอาที่มีตำรวจในสมัยนั้นจึงอยู่หัว ได้เสด็จพระราคม สองพันร้อยสามสิบเอ็ด พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโทษ หมดพัก
ครับ พร้อมนะครับ
ขออนุญาตกล้องสุดท้ายครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
เสร็จครับ โอเคได้เสียกล้องสามเสร็จแล้วลงนะครับสอง สาม ขออนุญาตถอดหมวกหนึ่งภาพครับสองสาม
ไม่เอาอ่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ชั้น ยี่สิบ นะครับ กลุ่มที่สองครับ พิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับครับ ประกอบด้วยที่สามนะครับ ต่างๆนะครับ ก็ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาล การศึกษาดูงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยป้องกันรักษาราชการแทนที่ปรึกษาสปสิบครับ ท่านที่สองครับการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทอำนาจอันดับงาม
ครับ เรียนท่าน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีความยินดีนะครับต้อนรับ พี่ๆวปห้าเจ็ดทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ ติดราชการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มาเป็น ตัวแทนวปทัพไทยงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็อยากหน่วยงานของเอกชนนะครับไม่ว่าในส่วนของการสถานการณ์มาเรื่อยๆการแต่งตั้งสปช เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับการประเทศครับได้ชมวิดีทัศน์บรรยายสรุปภารกิจการจับและการปฏิบัติราชการครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาโอนกรมตำรวจกระทรวงมหาดไทยไปจัดตั้งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดังนี้ รักษาความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหาสมเด็จราชการแทนพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนพระองค์
ที่นิติเวชนะครับที่สองนะครับก็ไปถึงเรามีเหตุการณ์ครับเชิญครับ
ไว้ว่าพิทักษ์ชาติศาสน์กษัตริย์ขออนุญาตให้ทางท่านได้กรุณายังไงให้ตำรวจเป็นที่ที่ว่าจะมีมาตรการยังไงที่ทางตำรวจสองแสนกว่า
ประชาชนได้ มีตัวชี้วัด
แรกคำถามที่สองคือว่าตอนนี้รายได้หลักของบันเมื่อกี้ฟังดูแน่ใจว่าเป็นนโยบายของ ของตอนนี้เที่ยวครับขอบคุณมากครับ
ครับในเรื่องของ
ฐานที่สิบนิ้วแต่ของท่านเนี่ยเก็บไว้ เกี่ยวเรื่องความละเอียดมากกว่า ขอบเล่มด้านซ้ายทั้งแต่แต่ของท่านของผมนี่กลิ้งกลิ้งด้วย matcher ตู้มาตรฐานคือความละเอียด ดูแลเข้ากันได้ที่ในการตรวจค้นตรงนี้เนี่ยพรบอยู่อ่านเกี่ยวข้อมูลข่าวสาร
ในโครงการสองล้านยี่สิบเป็นยี่สิบแปดล้านนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาที่ ครับเดินเดินทางเข้าของนักท่องเที่ยวชัดเจนนะครับครับการที่จะมาพูดถึงรายละเอียดในพยานของผู้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นบางที่จะอธิบายให้กับ ท่าน
และความมั่นคง ตามบลูพรินท์
การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตมากพวกประมาณที่อินเทอร์เน็ตนะฮะในการที่แนะในการที่จะระดมเดี๋ยวนี้มันมาแบบไลน์ ซึ่งเป็น ในตำรวจแห่งชาติสามารถที่จะเข้าไป ตรวจหรือที่จะไปดักทาง
แต่ผมขอขยายความสำคัญของคำถามนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าคำถามเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรศึกษาในภาค อาชีพเนี่ยนะสามหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ภาคบริการ
สิบ วปอรุ่นห้าสิบเอ็ดที่เคารพ วิทยาลัย มีความประทับใจ และคณะผู้บรรยายทุกท่านรวมทั้งการแสดงวิดิทัศน์แห่งชาติการแสดงความขอบ ทางสำนักงานอำนวยการวิทยาระลึกของคณะนักศึกษา
ข้างล่างครับ
ผลกระทบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับข้อมูล อันหนึ่งต่อครับ
ครับสวัสดีครับครับรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดในเบื้องต้นผมมาทำหน้าที่แทนท่านผู้บังคับการนะครับเนื่องจากท่านติด ในรายละเอียดผมจะดีกว่านะครับคือจะแบ่งเป็นสี่ส่วนท่านรองว่า
ครับนะครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับศูนย์โซเชียลมีเดียของเราเนี่ยในด้านนู้นที่อยู่บนโลกออนไลน์ นะครับส่วนเนื้อหาเดี๋ยวจะนำเรียนว่าเราหาอะไรบ้างนะครับเนื้อหาที่ได้มาจะถูกต้องนำเรียนว่า
นะครับตัวเดี๋ยวตอนช่วงช่วงหลังจะอยู่ฐานของทวิตเตอร์ทั้งหมด ตรงศูนย์ของจะไม่ตัวปฏิบัติแค่ วันต่อวันแล้วก็ส่งมอบมอบข้อมูลตาของช่องเข้าฟังต่างๆทาง ด่านตรวจ จากกล้อง ซี ซี ที วี นะครับพอข้อมูลมาประชุมกันนี้ทุกทุกที่นี่นะเราเป็นเพราะ
นี่คือห้องประชุมใหญ่ของสบกตรครับแล้วเดี๋ยวค่อยแยกกันไป
ญาตนะครับเมื่อกี้ที่ผม ไม่ว่าจะเป็นวิทยุแสงอันนี้เป็น นะครับด่านต่างๆนี่เราส่วนหนึ่งนะครับที่มานะครับ อันนี้ก็ ทีมทาง ทางตำรวจการเข้าออก ปกติเนี่ยเวลา วีนะครับแล้วก็ห้อง ที โอ ซี นะครับแล้วก็ระบบการติดต่อสื่อสารฝั่งโน้นนะครับชั้นนะครับห้องเช้านะครับเก้าโมงเช้านะครับแล้วแต่จะ
เรื่องอะไร
ก็อาจจะมา